อะไรที่ถูกโพสต์ผ่านลงโซเชียลมานะคะ ให้คิดไว้ก่อนเลยว่ามันถูกดัดแปลงข้อมูลมาแล้วค่ะ จริงๆแล้วคำชี้แนะนี้นะคะ เป็นคำเตือนจากหมอเด็ก ซึ่งเขาเขียนเข้าไปในเพจของเขาค่ะ เพื่อเตือนกลุ่มแม่ๆว่า อย่าไปคิดเครียดมากว่าลูกของเราทำได้แบบนี้แต่ลูกคนอื่นเก่งมาก เพราะว่าจริงๆแล้วไม่ว่าจะเป็นโพสต์รูปหรือว่าโพสต์คลิปวิดีโอต่างๆ ที่มีลงไปในโซเชียลเนี่ยนะคะ มันก็เป็นการดึงเอาอะไรบางส่วนของเรื่องราวมาเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอย่าไปเชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ คุณหมอเขาก็เตือนไว้ว่าอย่าเพิ่งไปเชื่อโซเชียล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้คิดเอาไว้ก่อนเลยว่ามันอาจจะต้องผ่านการดัดแปลงข้อมูลมาแล้ว ในวันนี้นะคะ พอบีนึกถึงเรื่องนี้ขึ้นได้ก็เลยอยากจะเอามาพูดให้กับทุกๆคนฟังค่ะ จะได้เป็นข้อคิดอีกอย่างหนึ่งนะคะว่าเวลาที่มีใครเขาโพสต์อวดความสุขหรือว่าอวดสิ่งของข้าวของเงินทองของใช้แบรนด์เนมหรืออะไรต่างๆของเขาเนี่ยก็ให้เราคิดเผื่อใจเอาไว้ด้วยว่าอย่าไปเชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นน่ะเป็นการอวดที่มันอาจจะถูกดัดแปลงข้อมูลบิดเบือนข้อมูลมาแล้วส่วนหนึ่ง คุณอาจจะเห็นว่าเขาโพสต์แบบชีวิตเขาดูดีมากมีความสุขมาก มีความสุขตลอดเวลาตั้งแต่เช้าจะหลดเย็นสิ่งของเครื่องใช้หรือชีวิตก็คือดูดีหมดเลย แต่จริงๆแล้วบางทีอ่ะเขาก็มีมุมที่มันอาจจะไม่ใช่ดี perfect ซะทุกอย่าง เพียงแต่ว่าเขาไม่ได้เอามาโพสต์แค่นั้นเองนะคะ ถ้าเรายินดีกับเขาไปด้วยเนี่ยมันโอเคเลยนะคะ มันจะไม่เป็นปัญหาเลยแต่ปัญหาก็คือว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยพอไปเห็นคนอื่นเขาโพสต์แล้วแบบมีชีวิตดีตลอดเวลาเนี่ย เราก็ไปเชื่อแบบนั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย แล้วสุดท้ายที่แย่กว่านั้นก็คือดึงเอามาเปรียบเทียบกับตัวเองอีกนะคะว่าทำไมชีวิตเขาดีจังเลย แล้วชีวิตเราล่ะทำไมเป็นแบบนี้ ที่วันนี้บีหยิบยกเรื่องนี้มาพูดนะคะ เพราะว่าบีอยากจะสนับสนุนการออมเงินค่ะว่าการที่เราจะมีความสุขได้เนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเราจะต้องใช้ของแบรนด์เนมเสมอไปนะ จริงๆแล้วเราสามารถที่จะมีความสุขโดยที่ไม่ต้องซื้อไม่ต้องมีของพวกนั้นก็ได้นะคะบีนี่แหละเป็นคนหนึ่งเลยที่ไม่ได้แบบไม่ได้เห่อของแบรนด์เนมอะไรเลยนะคะ แล้วก็ใช้ในของที่ถ้ามันยังใช้ได้บีก็ใช้ไปแบบนั้นแหละ เพราะว่าบีรู้สึกว่ามันไม่จำเป็นต้องตามกระแสสังคมอะค่ะ คือไม่ใช่ว่าของแบรนด์เนมไม่ดีนะคะ คุณภาพมันดีอยู่แล้วล่ะค่ะ มันดีตามราคาของมันนั่นแหละ แต่ว่าถ้าเราจะซื้อของแบรนด์เนมอะขอให้มันเป็นหลังจากที่เราพอกินพอใช้มีเก็บออมแล้วเหลือแล้วเหลือใช้แล้ว แล้วค่อยจะไปซื้อเนี่ยแบบนั้นอะไม่เป็นปัญหาเลยค่ะ สามารถซื้อได้เลย แต่ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ไม่ได้ชอบของแบรนด์เนม ใส่เสื้อผ้าธรรมดาธรรมดา มีความสุขกับการอยู่กับครอบครัวแล้วก็เพื่อนๆนะคะ นั่นแสดงว่าเราเป็นพวกเดียวกันแล้วค่ะ อยากจะให้ความมั่นใจนะคะว่าคุณไม่ได้โดดเดี่ยวและคุณไม่ได้เป็นคนแปลกในสังคมนะคะ ยังมีคนแบบนี้อีกกลุ่มหนึ่งเหมือนกันค่ะ ที่เขาอาจจะไม่ได้โพสต์ลงโซเชียลแต่ว่าเขามีความสุขจากภายในอยู่แล้วค่ะในวันนี้นะคะ ใครจะเลือกเป็นแบบไหนก็ได้ขอแค่เป็นทางที่ตัวเองมีความสุข แล้วก็ไม่เดือดร้อนทั้งคนอื่น และก็ทั้งตัวเองแค่นั้นก็พอค่ะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ และอย่าลืมกดติดตามเพจครูบีลีฟนะคะ ยังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกเยอะเลยค่ะ รอส่งให้เพื่อนๆอีกนะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ